จะทำยังไงให้เสียงมันเบาลงวะ ไม่เสียงมันดังวะ อืม ได้อยู่แหละ ลุยไปก่อน ใช้ keyframe สี่วินาทีปัจจุบันวินาที keyframe แปดจุดสาม โปรดใช้ที่วันสี่วินาทีหรือน้อยกว่านั้น ปัจจุบัน อะไรของแม่งวะ ช่างแม่งกูจะเล่นละ Keyframe ส้นตึงอะไรของมังวะ ไหนวะ แปดจุดสามกับสี่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เริ่มต้องดูใน โอ บี เอส โอ บี เอส Keyframe ไหนมึงวะ ช่างแม่งอะกูจะเล่นละ อ๋อ นี่เหรอ keyframe keyframe ที่อะไรของแม่งวะกูไม่เข้าใจจัง ลุย โปรดใช้ความถี่ keyframe สี่วินาทีเฮียอะไรมันคืออะไรของมันวะ ส่ง keyframe น้อยเกินไป ส่ง buffer ได้ แล้วกูดูดิมันปกติปะ ดูนะ ปกติ กูเองนี่หว่า กูเจอแล้วอ่ะ กูเองนี่หว่า เจอแล้วอ่ะ โปรดใช้ความถี่ keyframe ที่สี่วินาที โปรดใช้ความถี่ keyframe ที่สี่วินาที อะไรของแม่งวะ โหโรดี้กูทำไมหัวทิ่มหัวตำอย่างนั้นวะ ไอ้แค่นี้มันไม่ใช่ทีมกู เวละแค่นี้มันทีมทำ quest โอ้โห มั่วจัด แต่ไม่ไปก่อนละกัน กูมี ซี เอ็ม เอฟ ดี ดี มั้งปะ ไม่มีเลยนี่ ไปอย่างนี้แหละ ถุงนิ้วกูอยู่ไหน อ่า อยู่นี่เอง โปรดใช้ความถี่ หรือ พี เอฟ ซี เฮ้ยทำไมจอกูมันไม่เต็มเลยวะ ฮะ ทำไมมันไม่เต็ม อ่า ทำไมมันไม่เต็มวะน้อง ยืดไปมันเต็มเต็มหน่อยดิ เออเต็มไปเลย เออไม่ว่ากันโอเค เนาะ เดี๋ยวกูมัวเงยหน้าดูวีไหม ไหนดิน้อง จะได้ประทัดอยู่แล้วอะ อุ้ยจานโอ้โหไม่ฟาวด้วยไม่โดนกวนตีนกันจัด ไปน้องดูเลยฮะ เนี่ยล้ำได้ไงวะ เหมือนมึงเหวอกันละว่า มันไม่ล้ำนะดูดอกเมื่อกี้อ่ะ โอเคโรดี้สวยน้องไป เมสซี่โอ้โหเมสซี่กู น้อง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  เฮ้ยอย่าโดนไม่สอง กลับมาได้เนาะดีๆหน่อยดิสมาธิพวกมึงอะ สวยน้องสวยทอดไปก่อน ฝากแล้วไป อืมสวยน้อง อันนะโอเคสวย อืม สวยน้อง สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับผมเพิ่งมา stream ที่นี่ครั้งแรกปกติ stream อยู่ช่องไอ้ต๊อกต๊อกแต่หลังๆมันกวนตีนผม ฝากกดติดตามหน่อยนะครับใครตามมาจาก TikTok ติ๊กตึก น้องๆที่มาจาก TikTok เฮ้ยแล้วผมทุกคนใครดูอยู่คอมเมนต์ให้ผมหน่อยได้ปะผมอยากรู้ว่าเวลามีคนคอมเมนต์มันขึ้นปะกูมัวแพร่มอีกแล้วกูมัวแพร่มแล้วกูโดนอีกแล้วแม่ง ทุกคนใครดูอยู่พิมพ์แชทมาให้ผมหน่อยได้ปะ พิมพ์อะไรมาสักนิดอะ โอ้โหสวัสดีครับขอบคุณครับน้องเรนิส นี่แหละที่พี่ต้องการนะน้องเลิฟ แต่ตอนเนี้ย มึงเอากลับมาก่อนลูกนึงดิ น้อง ภาพเป็นไงกันบ้างครับพอดูได้ไหมปกติผม stream ผ่าน TikTok อย่างเดียวอะไม่เคยผ่าน โอ บี เอส เลยเลยตั้งค่าน่าจะมั่วๆซั่วๆสุยๆกันอะวันเนี้ย เออสมาธิมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเออเออโอ้โหกูโดนรวดเลยกูมัวแพบ เฮียกูจะเอาคืนได้ไหม อันนี้มันคืออะไรอ่ะชอบหนึ่งคน อ๋อโอเค มาดิ เวลามีน้องเอากันหน่อย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้พี่ก่อน อุ้ยคานาวาโร่มันแข็งแกร่งอย่างวะเหี้ยนี่ เสียบแม่งเลยเป็นไงสไลด์แม่นจ๋า แรกเหรอครับ ใช่เหรอ แหลกเลยเหรอ งานกูอีกละ เดี๋ยวผมดูดิมันแหลกเลยเหรอวะ เอ้ยแค่กูวิกฤตให้กูหน่อยดิ เอ้ยแค่กูวิกฤตให้กูหน่อยดิ ทำไมพี่ดูมันไม่เห็นแหลกวะ น้องเลิฟแหลกเหรอ แหลกนี่หมายถึงโดนยิงแหลกหรือว่า ภาพแหลกครับผม อย่างไรน้อง เทียบแฟงระบาดมีบิ๊กเกอร์เลอร์ระวัง ผู้ที่ คืออะไรครับ ผู้ตี้แปลว่าอะไรวะ เฮ้ยทีมกูทำไมมันยุบยุบวะ โฟกัสจากเกมหน่อยดิเฮ้ย โอ้ยหูฟงหูฟังกูมันทำไมวุ่นวายจังวะ ลาดูโคสแปลว่าอะไรบรไปแปลภาษาไทยมาหน่อยสิ น้องชาย ช่วยไปแปลภาษาไทยมาให้ผมหน่อย ไอตัวนั้นแหละไป translate เป็น please translate for Thai language แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กูฟังกูจะได้รู้ว่าน้องพิมพ์ว่าอะไรน้องเลิฟ เนี่ยพี่ไม่รู้น้องเอ้ยสวยน้องไปเลยโอเคเข้าซ้ายมาก่อนน้องสวยเลยลงมาข้างล่างก่อนโอเคโยฮันไปก่อนไปก่อนน้อง ล็อกหลบเข้าในอือสวยเลย เดี๋ยวประทัดหนึ่งทีอือหือเอ้ย แต่เจ็บประทัดไปเสือกติดเป็นฟลิปแฟลปฟลิปฟลิปอีกเฮ้ย เชี่ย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 นี่มันแข็งแกร่งจัง อยู่โซเลสมันเกินไป อืม สวยโอเคเฟกช็อตหนึ่งที โอ้ยไอ้เชี่ยนี่มันรู้ทางกูเฉย อยู่โซทำไงเฮียมึงวนหาอะไรปะเฮ้ยมึงอย่ารวมกันดิ ไปน้องเฮ้ยไปก่อนไปก่อนโอเคเฮ้ยไอ้เชี่ยลูก ลูกสองต้องมาไวไม่งั้นกูเหงา สวยเมสซี่เนาะ มีความเร็วอยู่แล้วไม่ล้ำโอ้โหไอ้เหี้ยโหลนสัตว์ล้ำเหี้ยอะไร เอ้แต่อยู่แอปนี้ก็ดีไปเหี้ยกูพูดอะไรเป็นอิสระดีไม่ต้องระวังคำพูดไอ้เหี้ยต๊อก เชี่ยต๊อกคนส้นตีนกูจัด แม่งไอ้อาจจะแบนจะแบนสัตว์ ไปน้องไปก่อนน้อง โอ้โหเชี่ยดูมันดิเก้กูจะไปทัดสโลจังวะ หืม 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 อุ้ย เม็ดที่สี่หรือเปล่า อืม เหี้ยแต่ละผมต้องไปเปลี่ยนทีมผมก่อนเหี้ยทีมนี้ผมไม่ได้จะ ใช้ซะหน่อย โอ้ยเมสซี่เธอสวยเลยเนาะโอเคแต่เข้าใน เธอหนีสาม แต่ประทัดหนีอีกทีโอ้โหโคตรซิ่ง อือหือตั้งแต่พ้นมาอีกทีนี้ ได้ปั่นเลยนะเนี่ย เสียบแม่ง เลฟมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน แค่นี้มันไม่ใช่ทีมกูกูจะใช้ทีมทีมหลัก เฮ้ย อย่างน้อยมาหืม คีย์เฟรมอะไรของมันวะกูไม่เข้าใจ ตั้งค่า stream YouTube ให้ไหลลื่น นี่มันต้องทีมนี้กูนี่
Live Stream with Legend ห้า Pro อี พี หนึ่ง นะครับ ตั้งค่า โอ บี เอส ว่าเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ Output Mode ตอนนี้ Sample เนี่ย Output Mode ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น Simple นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น Advanced นะครับ แล้วก็แถบ Streaming นะครับ Encoder เนี่ย เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นใช้การ์ดจอช่วย Encode นะครับ ก็คือ NVIDIA NVENC เอช สองหกสี่ ปึ๊บ อ่ะ Bitrate นะครับ
เอ้ย
Bitrate เราจะตั้งเป็น ซี บี อาร์ นะครับ ก็คือล็อกไว้เลย Bitrate เนี่ย ตอนแรกเดิม